อ่ะ โอลลี่วิถีไทย เดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อย ขึ้นดอยไปดูวิถีชีวิต เรื่องราวความเชื่อของชาวมูเซอเขา กับพิธีกรรมที่เรียกว่า เรียกขวัญกรณีน้ำตาเทียนในลานจะคึ เขาทำกันอย่างไร ไปติดตามกันหน่อยครับ
นี่คือพิธีฮ้องขวัญของปี้น้องมูเซอในอำเภออมก๋อย จังหวัดเจียงใหม่นะครับ พิธีกรรมนี้ทำขึ้นเพราะว่าน้ำต๋าของเตียนตี้ปี้น้องมูเซอได้ต๋ามต๋อนตี้เต้นจะคึในวันกิ๋นข้าวใหม่นั้นมันสูงขึ้นมาจะอี้
อ้าว เนี่ยครับ ลักษณะแบบนี้ พิธีกรรมแบบนี้ เอาจริงๆ เราก็ไม่ค่อยได้เห็นเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ พิธีกรรมเรียกขวัญในกรณีน้ำตาเทียนในลานจะคึก่อตัวขึ้นสูง เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นเทียนที่บอกว่าก่อตัวขึ้นสูงเป็นยังไง นี่ๆๆ เดี๋ยวจะได้ดูกันนี่นะคุณผู้ชมนะ ชาวบ้านมูเซอของอำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เขาทำพิธีกรรมเนี่ย เขาทำขึ้นนะ เหตุว่าน้ำตาของเทียนที่มีพี่น้องมูเซอเนี่ยมาทำพิธีในตอนที่เต้นจะคึ เขาบอกว่ามันจะก่อตัวสูงขึ้น และเชื่อว่าน้ำตาเทียนที่มันสูงขึ้นนั้น เป็นสิ่งที่ดี ราวกับว่าลานจะคึของหมู่บ้านเนี่ยได้รับบุญไง ดังนั้นจึงต้องทำพิธีเพื่อรับบุญนั่นเองครับ ก่อนทำพิธีชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันเตรียมงานก่อนนะ ก่อนวันหนึ่งด้วย เพื่อให้อีกวันหนึ่งที่ทำพิธีเนี่ยเป็นไปอย่างเรียบร้อย ก็จะมีการนำข้าวสารมารวมกันที่บ้านของปู่จาน
ค่ะ
ปู่จานลองไมค์หรือเปล่า
ไม่ใช่ปู่จานลองไมค์
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ปู่จานหรือเขาเรียกว่าบ้านอาจารย์ใหญ่ พอถึงวันงานพิธีจะเริ่มขึ้นที่บ้านของปู่จานนั่นแหละ แล้วก็ไปยังหน้าหมู่บ้าน แล้วก็พิธีกรรมในขั้นตอนนี้ก็จะมีเพียงผู้ชายเท่านั้นที่ทำได้ นั่นคือความเชื่อนะ ปู่จานก็จะเป็นผู้นำทำพิธี และท่องบทสวดเป็นภาษามูเซอ มาถึงขั้นตอนแรกเสร็จแล้วเนี่ยนะ ชาวบ้านก็จะทำพิธีกันต่อภายในบ้านของปู่จานครับ และร่วมกันรับประทานอาหาร จะมีการเลี้ยงรับรองอย่างดีเลยทีเดียว พิธียังไม่จบนะครับ ในช่วงเวลาสักบ่ายโมงนะ จะมีการนำหมูมาชำแหละ เพื่อนำไปทำอาหารในตอนกลางวัน แล้วก็ในค่ำคืนก็จะมีการเต้นจะคึ เต้นจะคึก็เป็นการเต้นในแบบฉบับของเขาอยู่แล้วนะครับ เต้นแบบเนี้ยเพื่อเป็นการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลข้อมูลดีๆ แล้วก็ภาพที่เราเห็นนี้ก็ต้องขอขอบคุณ TikTok ที่ใช้ชื่อว่า sompochkhotlo พี่หล่อจริงๆ เลยนะครับ ใน TikTok เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ยังไงซะเดี๋ยวเราจะนำภาพแล้วก็พิธีกรรมต่างๆ ที่หาดูได้ยากของชาวมูเซอเนี่ยมานำเสนอกันแบบนี้นะครับ